He put his all gut to put cheap parachong from his hometown into the soup.
How do you know this?
I'm a chef. Do you enjoy yourself? You can have any opinion after you follow my order. Is that clear?
คนอะไรดุเหมือนหมาเลย
นุช นุช
ตอนที่สลบไปอ่ะ มันฝันประหลาดมากเลยค่ะ แต่ก็เหมือนจริงมากๆเลยนะ
ဒါကျုပ်အိမ်လေးမေမေ
ที่นี่ที่ไหนอะ
คำพูดของนางก็แปลกจริงๆ กิริยาท่าทางก็ผิดแผกไปจากเดิม ถ้าเจ้าไม่ใช่ปิ่นแล้วเจ้าเป็นใคร
ฉันมาจากอนาคตเหรอ
อกเอ๋ย เมื่อได้เคยประโลมเล่น
เอ็งเป็นใคร
ครั้นหากเห็นแล้วก็ได้แต่เตือนโหย
ฉันชื่อนุชนาฏฉันมาจากอนาคต แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องมาติดอยู่ในร่างเนี้ย
ยามดำเนินเดินดินอาดูลโดย
ข้ารับใช้เพียงนางเดียว อย่าให้ต้องกลายเป็นเรื่องที่ต้องหมางน้ำใจกันเลย
ส่วนบากองมือใจขบฏต่อแผ่นดินประหารตามกันไป
กบแต่โกยกอบทุกข์มาทับกาย
ข้าเจ้า
ข้ากลัวจะไม่ได้กลับอโยธยาอีก
ข้าจะพาเจ้ากลับอโยธยาเอง ข้าสัญญา
ท่านทรงตัดสินไปแล้ว กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ
ถ้าอาญาไม่ยุติธรรม หม่อมฉันก็จำต้องขัดขืนด้วยชีวิตพระเจ้าค่ะ
จากเจ้าพระยาสู่อิรวดี ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 20:15 น.เริ่ม 1 มกราคมนี้ ทางไทยพีบีเอส